The Mad Science คนที่สองด็อกเตอร์
ไปเดินเอาเนี่ยที่หมูแอวก้อยลงผ่านบางลำแก ที่มาตั้งลา บุญประจำปี น้ำตาโค โมงมันสิ่งดี ไอ้ทำเปลี่ยนใจดี เธอจะมีตีและคุยโม
The Mad Science คนที่สามมาจากเกม ROV For You
สวัสดีครับ พวกเรามาจาก MF4 โรงเรียนเทศบาล4บ้านเชียงราย
ผมศิลวิทย์สมภดุง
น้องกายค่ะ ผมเด็กชายสักการะนันท์จันทคำน้องต้าครับ ผมเด็กชายชนาลิศกันทาผมปอดครับ พวกเราขอนำเสนอ The Mad Science COVID-19 ล้างมือ กินร้อน
ช็อตรู แยกกันเราอยู่ รวมหมู่เราป่วย
ผู้ชมรู้ เรารู้ผอ.รู้
โอ้ แม่สีตางมาแล้ว
นี่แสดงว่ากายต้องมีการทดลองอะไรเกี่ยวกับแม่สีตางสิครับ
ใช่แล้วล่ะ ต้ากับฟอร์ดเห็นลูกบอลนี้ไหม ถ้าเรามานำไว้บนรางและปล่อยจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็ไหลไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกตามกฎของการเคลื่อนที่ของนิวตันสิครับ
แล้วต้าล่ะคิดอย่างไร
ผมว่าก็จะไหลไปตามรางจนสุดรางเนี่ยแหละครับ
งั้นเรามาทดลองกัน
Let's go
ฟอร์ดกับต้ามานำไว้บนรางนับพร้อมกันนะคะ
1 2 3
ปล่อย
เฮ้ย ทำไมของกายหยุดกลางรางล่ะ หรือใช้คาถาแม่สีตางสั่งส้มหยุด
ฟอร์ดกับต้าลองเตะลูกบอล
แผ่นส้มทั้งเดือนก็ตายรัก ฉันก็เลยต้องมาเป็นโรค
นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3
3 โอ้ว้าวหยุดเหมือนกันเลย
หยุดเหมือนกันเลย
มันเกิดจากอะไรหรือกายทำไมลูกบอลจึงหยุดอยู่กลางรางหยุดแบบไม่มีอะไรขวางกั้น
ที่เกิดได้ก็คือโมเมนต์ยังไงล่ะ
โมเมนต์
โมเมนต์ แล้วโมเมนต์นี่มันเป็นอย่างไรล่ะกาย
โมเมนต์ก็คือ แผ่นไม้เอียง จุดศูนย์กลางคือโมเมนต์ โมเมนต์สามารถทำประโยชน์ได้คือไม้กระดก คีม ที่ตัดเล็บ กรรไกร แล้วก็ที่เปิดขวดยังไงล่ะ
มีอะไรเกี่ยวกับสารเคมี
สารเคมี สารเคมี
ตกใจอะไรหรือครับไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
แล้วสารเคมีที่ดรเอามา
ก่อนที่ฟอร์ดและกายจะรู้ เราขอเชิญนักวิทยาศาสตร์น้อยเข้ามาร่วมทดลองกับพวกเราเลยครับเชิญเลยครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไปที่ตรงจุดเลยครับ
ว่าต้องทำยังไง
แล้วเชิญท่านหยิบลูกที่วางอยู่ด้านหน้าใส่ลงไปในภาชนะที่มีน้ำได้เลยนะครับนับพร้อมกันนะครับ 1 2 3 ใส่ลงไปเลยครับ
ว้าว สวยงามมาก
สวยงาม แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะ ดร.ต้า
ก่อนที่เราจะเฉลยเรามาขอบคุณผู้กล้าของเรากันก่อนเลย ช่วงนี้ไวรัสโควิด -19 ยังไม่คลาย
ช่วงนี้ไวรัสโควิด -19 ไม่คลาย
นี่ครับโพเจลใส่แมสเลยนะครับ
นี่ครับ ผมเจอใส่แมสนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เองจึงมีการนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางและเวชภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำยาย้อมผมหรือน้ำยาปลูกสีผมนี่เอง ส่วนเม็ดนี่ก็คือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมนี่เอง เมื่อนำมาผ สมกันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาแบบคายความร้อน จะปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาจำนวนมาก จึงทำให้เราเห็นเป็นไอน้ำถูกทอดออกมาจากภาชนะนั่นเอง
สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลย และของฟอร์ดล่ะมีอะไรมาแสดงให้ท่านผู้ชมดู
อ่ะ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 ของเรานั่นเหรอ เป็นของเล่นที่เล่นในช่วงกักตัวที่เรียกว่าปรากฏการณ์ Hanger Reflex ไงล่ะ
ฮะ ปรากฏการณ์ Hanger Effect
ใช่ ถูกแล้ว อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ขอทุกท่านหยิบไม้แขวนเสื้อจากพี่ๆได้เลยนะครับ ได้ไม้แขวนเสื้อกันหรือยังครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราหัก และปรับขนาดให้พอดีกับหัวเรานะครับ แล้วนำสวมไปตรงหัวนะครับ เห็นกันเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวของเราหมุนด้วยแหละ
ของเราก็หมุน
แล้วทุกท่านล่ะครับหมุนเหมือนพี่ๆสองคนไหมครับ
โอ้ มันเจ๋งอ่ะ
แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะฟอร์ด
สิ่งนี้เรียกว่าปรากฏการณ์ Hanger Reflex ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่จะกระตุ้นร่างกายของเราส่วนหนึ่ง ที่ ใช้ในการเอาตัวรอดจากสิ่งที่มีอันตรายอย่างเช่น 1. กระพริบตาเมื่อผมเข้าตา 2. กระโดดเมื่อมีหนามแหลมหรือน้ำร้อน 3. ไอจามเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายครับ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา ถ้าเรานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะส่งผลต่อโลก และเราช่วยกันนะครับ ช่วงไวรัสโควิด -19 ยังไม่คลาย ไม่ประมาท การ์ดอย่าตกเว้นระยะห่างห่างกันสักนิดพิชิตโลกขอบคุณครับ
ห่างนิดพิชิตโลกขอบคุณครับบ๊ายบาย